อยู่ในรถบอก
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ก็ ทีมงานสายฮาคือเก่าครับ มาใส่เบ็ด หมายเก่าคือเก่าครับ บ่มีหม่องไปครับ มีหม่องไปอยู่หม่องเดียวนี่แหละ <laughs> ลงเลยลงแต่อยู่ทงเดียวนี่แหละครับ
น้ำมันท่วม
<laughs> เอามื้อนี้มาสามคนครับมากับพรานนบสายฮากับ
กับพันโซนี่ครับ
พรานสุนีครับ พรานสุนีหรือว่าพรานเฮี้ยง
สวัสดีครับ เจอกันคือเก่าครับ
มาลุยครับมื้อนี้ก็ใส่เบ็ดโฟมคือเก่าเหยื่อไส้เดือนคือเก่าครับ ว่าช่วงนี้ไส้เดือนหาง่ายครับ ฝนตกไปไส้เดือนเนี่ยขึ้นน้ำข้างทางพี่น้องเอ้ยไปกลัวเอาหาง่ายคักง่ายเนี่ยขี้ไก่เดือนทั้งนี้ แต่ว่า ปลาสิหมานที่บ่หมานก็เดี๋ยวค่อยไปล่อลุ่นล่อเบิ่งน้ำกันครับผม
มันต้องหมาน
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วครับมาค่ำสู่เที่ยวครับผม เที่ยวใดเที่ยวนั่นว่าสิมาตะเว้นก็บ่ได้มาตะเว้น
โอ้ยกินข้าวไหมนกจอดรถเต็มอยู่
วุ่น เอามีโครงการมีมีฮอดเมนูครับมื้อนี้กะว่าคาดว่าสิมีเมนูให้พี่น้องเบิ่งนำมื้อนี้
เออ
ไปครับเดี๋ยวลุยใส่เบ็ดครับผม ครับ เหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง ก็เฮาก็เกี่ยว ครับ เกี่ยวประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมัด กวดมองไส้นี่เฮาก็อีกกวดจักหน่อยครับกวดให้มันเปลี่ยน เดี๋ยวเกี่ยว เกี่ยวใส่หญ้าครับ เกี่ยวใส่หญ้าแล้วก็วาง วางลงไปเลย ครับผมพี่น้องก็ใส่เบ็ดแล้วล่ะครับย่างไรครับครับผม
หลังที่สี่
พรานนบว่า มีดึงครับหลังนี่ มาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาหยัง
โอ้ยมันกินมิ้นหมดครับ
โอ้
ดุกหน้าครับ
ปลาดุกหน้า
โอ้กินหนักอยู่นะ
ตัวงามๆครับ
กำลังเลยกลับ
<laughs> มาแล้วครับมาแล้วเตรียมแรกครับผม
สองสอง
โอ้สองแล้วเตะ
อืม
โอ้อีกตัวหนึ่งมันใหญ่ครับก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยานมันหลุด โอ้ ปลาไปไหมครับ
สอง
โอ้ปลาตอง ปลาตองกับปลาดุกครับมาแล้วสองแต้มแล้วครับ
เอ๊ะหลังนั้นเป็นไงเนาะ เป็นมุบมุบ
เป็นมุบมุบอีกแล้วไป เดี๋ยวย่างไล่กลับครับพี่น้องใส่เบ็ดช่วยแล้วก็เกือบสามทุ่มคือเก่าแล้วครับมื้อนี้
ตอนแรกไว้มาเหมือนกัน
<laughs>
ไปคนละทางก็
เสียบเหยื่อถิ่มไว้คือเก่าครับ เหยื่อไส้เดือน
โยนปั๊บด้วย
ครับ หลังนี้มีดินครับพี่น้อง แต่บ่หูปลาหยังครับ ปลาคอครับ ใส่งามๆเลยครับผม รอบ ไล่ขึ้นมาครับ ไล่กลับมา ได้ปลาคอตัวหนึ่งครับ เอา มาเฝ้าตายใช่ปะท่านนี่ โอ้ ใส่ถุงมา ตายเสยดินน้ำตามอยู่นะ ปลาไหลตัวหนึ่งครับ สอง
ใส่ใส่ตัวอะไรบ่แม่น
นะครับได้สองตัว ครับ ปลาดุกน้อยครับ ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งเป็นสามครับ ไล่กับมาได้สามตัวพรานนบได้สองตัวครับ
สี่สี่
เฮ้ยสี่ว่าสั้นโอ้ยคักโคตร
มันเลี้ยงอยู่ในถุงเขียวนี่
ฮะครับผมไล่กลับมากับพ่อได้ต้มแล้วครับได้กับเขาวแล้วบัดนี้
สี่เด็ดปลาไป
น้อง ที่ได้ต้มปลาแล้วครับบัดนี้ โอ้นี่ สามเปียก เชฟกระทะเหล็กครับพรานนบกำลังเฮ็ดปลาครับกำลังคั่วปลา ต้มปลาครับต้มปลา นี่แหละครับเชฟโอ้ยถอดเสียใส่เลยบัดนี้
ปลาต้มปลาต้ม
<laughs>
อ๋อไอ้นี่ไม่คัดหูตัว
มันไม่คัดหูครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทับที่
หม้อต้มครับพี่น้อง อยู่กับกลางเตาไฟเลย ดังไฟว่าเมาครับ <laughs> ฝนก็ตกแห้งพี่น้องเอ้ย
ต้มกี้เขาล้ำแล้วครับ
<laughs> โอ้ไม่คน
ครับพี่ โอ้ยสุกเราเย็นเอาขึ้นกินรถ
<laughs> เย็นลงครับปลาคอลงครับอันนี้ เอา ต้มปลาคอกับต้มปลาไหลครับพี่น้องใส่กัน
นี่สุปป่าเลยบ่นี่
เนื้อปลา
โอ้สุกเดียนน้อยบ่นี่
หม้อฟดแล้วครับข้าวเดียว
ตับมันไอ้ตับอะไร
ปั๊บ ปลาตรอง
ปลาดุก
ปลาดุก โอ้ ครบทุกปลาเลยงานนี่
ขาดปลาเข็งตัวเดียว
ขาดแตะปลาเข็ง
โอ้
โอ้ยอย่าถามหามันเถอะ
มาเนี่ยอย่างเงี้ยบ้านนั้นเลย โอ้เย็นก็เย็นหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละ หากินไปเมื่อครับ ท่านพาว่าเมียซื้อเราไว้ให้อยู่บ้านสองคมครับ บ่กินนะ
อยากกินข้าวปลาครับ
เอาใส่บักหอยน้ำมันครับ
มันบ่เข้าท่าว่าผมว่า บ่ได้
ต้มยำหอย
บ่ได้แวะขี่ผมห้อยไว้ตะกี้ใช่ไหม
คอบ่
โอ้
เอ้ยขาดเข้าไปกับเขาเนาะ
หม้อฟดแล้วพี่น้อง
ขาดเข้าไปกับเขาหมองเตาทันเขาบ่ปลูกไว้ถือว่า
เอ็ดดิ
น้ำปลาลงไปครับ ปรุงเคียงเพิ่มเติม มาครับไปไหนพี่น้อง
มากินข้าวครับ
ต้มปลาครับต้มปลา
บรรยากาศอยู่ทงมันเย็นครับ ยัน
นาฝนตกยังแก่เสียที่
ยันปอดบวมเลยใส่เสียครับ
ปลาไหลครับ
เย็น
โอ้เอียนโอ้ สุดยอดพี่น้อง
ยืด
ไม่มาจานแหง
เฮ้ย
ตัวน้อยพวก
มาครับ เขียน ได้ละสวยไหม
รอบเลิกมันนี่นะ ต้มหอย ต้มต้มหอย
อาจารย์ ข้าวเช้า
จะปั่นเด้อใส่สีรสเฮ็ดที่เขาเจ้ารส มันแซ่บ
โอเค
เออมันมันนั่นมันนั่น
นี่ปั่นจ้า
เขาจะไม่เย้ย
ผมไง
เออแซ่บอยู่เด้อเดี๋ยว
เป็นในรถตันพอกินบ่ครับ ตาเท่ออกมาว่า
หมด
เว้ยนี่ถึงงง
หมดหมดมาได้เลย
โอ้
แต่บ้านคือเขาเจ้าไหมเขาท่าเนี่ย
ต้มหวานโพด
ใส่ใส่ที่เขาเจ้าไหม
ต้มต้มอะไรก็ต้มฮ้อนเดี๋ยวต้มปลา โอ้
เขาท่าเลย เขาเยอะคุย
จับอีกป่ะ
ไอ้ขอขอ
จับอีกป่ะ
เฮ้ย
อนุญาตเป่าอีกหน่อยด้วยครับ
มันยังมันยัง
ผมเอานั่นมานั่งนี่ผมนั่งเลย
มันฮ้อนเอาไป ฮ้อนเนี่ย เฮ้ยไม่มันฮ้อนมันฮ้อนไฟ ก็ทางนั้นดิแดงเขาแล้วปรับปรุงไว้แบบยางแหลมเลยเนาะ น้อยเรียนนี่
เอาเอาปลาไหลแสบคุณด้วย
ใช่ซื้อเนี่ย
เฮ็ด เฮ็ดแตะโดนแล้วบ่แล้วเที่ย
เดี๋ยวปลาบอง
นะ ต้มห้องเขาทาป่ะ
ต้มกระทะอยู่โทนเนาะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวส่งใส่ถ้วยเลยครับส่งใส่น้ำแข็งเลย มันปั้นบ่ได้ครับมันติดมือ ข้าวเย็นครับมันไง
อ๋อนี่พุงปลาควาเนี่ย ล่างอย่างดีเลยแพ้ล่างอย่างดีเลย
แม่นบ่ล่ะ
นี่หลี
โอ้ แก้หนาวมากันพี่น้อง
เราวันแรกก็เทใส่ไฟไว้แล้วล่ะ ดังไฟพาฝน
เดี๋ยวมันบุ่งกระต่ายข่อยนี่สนุกกินเอง
ครับ โอ้ เกี่ยงหม้อแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเน้นหน่อยน้ำมัดออกมาว่าหิวหิวเขาว่าทื่นน้ำเศร้าอยู่ครับ
ทำ
ของแซ่บครับของแซ่บ
โอ้สุดยอดครับ คืออย่างวันนั้นได้กินข้าวเลยล่ะ
เขาแรกมันกินเนาะกินกับตัวมาม่า
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้คากิรีครับ
หมอนึงเต็มๆแล้วพี่น้อง พูน
เนี่ยเนี่ย
เหลืออยู่ก้นแล้วครับเหลือแต่เคียง โอ้เดี๋ยวถามว่าสดอีกรอบนึงตอนไอ้ยามเบ็ดขึ้นมา
ปลาสองโลน้ำสามลิตรครับ เบิดครับ เอาแม่
เงี้ยดอก
หกน้อย
ไปครับผม เดี๋ยวสิ ลงยามเบ็ดแล้วครับบัดนี้ แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วครับ ลงยามเบ็ดรอบแรก
ถึงไป
ถึงแล้ว
นี่นี่ ที่พ่อทวน ต้องตรงอีกแล้ว
อู้อู้พี่น้องอู้ เอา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 
หาหากว่าบ่เห็นก็เอาบาดเนี่ย
เอา เออคือดึงแห้งแท้ดึงแห้งแท้ ปลาคอครับผม เห็นบ่เห็นตัวบ่พี่น้อง เสียละเสียกเบ็ดอ่ะ นี่ครับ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  งาน ใส่สวยๆครับผมใส่งามๆเลย โอ้ยตัวแรกตัวเดียวนี่แหละคือพี่น้องเอ้ย แต่แต่แต่ยามเบ็ดมาจนเกือบสิแล้วครับผม <laughs> ตัวแรกแหกมันแล้วว่าสั้นโอ้ เอา ก็ยังดีครับยังพอมีแต้มมีโตครับ เบิ้งโดดๆมันครับมีตัวเดียว โอ้ย งามหลายงามหลาย กว่าสิพ่อสัวสิพ่อสัวสิเห็น นะเก็บก่อนครับบัดนี้ อืมเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว บัดสิหมานเนาะหมานหลังสุดท้ายบัดนี้ โอ้ โอ้ปลาดุกไง ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ ปลาดุกครับบ่แม่นปลาบึก โอ้ใส่งามเลยครับ โอ้ย ปลาอยู่ทั้งพี่เด้อบัดท่านี่ ผมว่าสิบ่ ใส่งามเลยหลังสุดท้ายครับผม โอ้ เกือบสิบ่ได้ ยังมีแต้มมีโตอยู่ครับ หลังร้องสุดท้ายครับหลังสุดท้ายครับ โอ้ย ย่านได้ใส่เบ็ดเพิ่มเด้บัดเนี่ยทั้งเนี่ย นะขออนุญาตเก็บครับผม ยามเบ็ดแล้วเหรอครับรอบแรกครับผม
เด็กเลยรอบแรก
ครับ ผลงาน ผลงานท่านนกครับ โอ้ อย่างเงาเลยครับ ห้าศอก
เช็ดมันเลยนะ ยิงไม่ได้
หนึ่ง
โอ้
หนึ่ง ยังบ่ตายครับยังบ่ตาย
ใส่ตู้ ได้หอนมาเบ็ด
สอง
ตายอยู่เชิงเหรอ ตายบ่ โอ้ดูอุ้ยลาบ
สามปลาดุกครับ งามเลยครับปลาดุก โอ้ สามแต้มครับรอบแรกของผม
ตายแล้วนี่ป่าเลย
ฝน ฝนตกแห้งน้ำไหลพี่น้อง
น้ำขึ้น
จากรอบแรก เบ็ดมัดไว้ทั้งหญ้าครับ กลับกายางกลับมารอบหลัง ป้อมจมน้ำเมดเลยบ่เนี่ย
ว่ามันเจอปลา
ชั่วหอดมื้อเช้านี่ผมว่า น้ำมีโอกาสเพียงเหี่ยวเลยครับ ฝนตกคักน้ำไหลมาน้ำคลองโอ้ย
โตแล้วโตแล้ว
แต่ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับวันนี้ รอ ปลาน่าจะกินเบ็ดแล้วครับเพราะว่าฝนเย็นแล้วเบิ่งรอบต่อไป
จะไปเก็บเห็ดได้ไหมรอบต่อไปอ่ะ
ผลงาน สิเป็นจังใด
โอ้
ปลาวัยรุ่นครับปลาข้อวัยรุ่น
ตาย
สายแว่น เจอน้ำไหมพี่น้องเอ้ยสายแว่นขึ้นมากินเนี่ย แล้วครับผมเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวแรกครับ รอบนี้รอบนี้ รอบกู้ครับผม
นี่มันได้ผู้เดียวใช่ไหม น้ำจะท่วมดัง
โอ้ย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 
เนี่ย ปลาซ่อน ไปยัง
ปลาซ่อนครับ โอ้ย หุ่นอยู่ใต้น้ำพี่น้อง
เอาแต่เด้อบ่ได้ไปซอยกับเส้น
<laughs> เอาเอาขอเอากันครับ พรานนบบ่มาเล่นน้ำ ให้ผมเล่นผู้เดียวนะ ครับผม รอบสุดท้ายครับ รอบเก็บเบ็ด <laughs>
รอบบิดไน เอสเค
นี่แหละครับ ตัวปลา
โอ้ตัวงามถูกวะ
ได้ตัวเดียวครับพี่น้องรอบนี้
โลแปด โลแปดขีดวะ
ก็น่าสิประมาณโลได้อยู่ดอก
เออ
อยู่ประมาณโลแหละ
โอ้เขาได้ไปสาม สี่ห้าขีดมั้ง สามขีด
เอ้ย
ตัวเดียวนะ
ปลาเข็งครับ เข็งไง ตัวหนึ่ง นี่ คอหน่อยใส่งามๆ
เจ้าได้ประคอตัวงามแดงเทิงคุณโอ้ยหลังนึงนี่เบ็ด
บ่หมานครับบ่หมานแต่ก็
จมเลยวะ
ถือว่า ยังมีเตรียมอยู่ครับ <laughs> โอ้ยทั้งฝนทั้งฟ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่แบบ ระแวงระแวงหมู่นี่ฟ้าก็ฮ้องแฮง ฝนก็ตกหนัก น้ำก็ขึ้น <laughs> ท่วมเบ็ดเบิด
หอย หอยมาจากบ้านอยู่หน้าหอยเก็บไว้ให้นะเป็นก้อยเลย
ครับผม อันนี้ผลงานของพรานนบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเบิด
ปลาดุกปลาดุก
ท่านเบิดเดี๋ยวอยู่
โอ้ยมีปลาดุกมีแต่ใส่งามๆปลาดุกแม่ไข่บ่นี่ท้องไข่เป่งให้กินขี้กระเดียนไหล
โอ้ หลัง
อุ้ย
หลังในหลังนั้น
เอาเอาลงไปคือไงท้อง
ใส่บนในเก็บนี่เนี่ย
เออ
โอ้ดึงเบ็ดยังมวนได้เนี่ย ใส่เนี่ย
มื้อนี้ก็ เกือบสิแจ้งแล้วครับตีห้าแล้ว
หายดีนะ
ตี ครับ
ปาดโถใส่เบ็ดสอดแจ้งในปลาสองตัว
ใส่เบ็ดสดแจ้งนี่ปลาสองตัวครับบ่หมานครับมื้อนี้แต่ก็ถือว่ายังได้ไปอยู่ไปกินอยู่ครับ
น้ำมันเย็น
<laughs> น้ำมาหลายแฮง อ่ะครับผม ก็ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับมักคลิปนี้ได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพรานพอกะเทินนำครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ